ข้าพระพุทธเจ้า นายโชคชัยเดชอมรทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมประสบนิกรชาวจังหวัดภูเก็ต ในฐานะข้าราชการ ประชาชนในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ท่าน และขอถวายอาลัยแด่พระเจ้าอยู่หัว ในพระบรมโกศ แม้ดวงวิญญาณของพระองค์ท่าน จะสถิต อยู่ณแห่งหนตำบลใด ในสวรรคาโลก ขอได้โปรด ทรงพระกรุณา ทราบด้วยทิพยโสตว่า พระองค์ จะทรงสถิต อยู่ในหัวใจของปวงข้าพระพุทธเจ้าชาวจังหวัดภูเก็ตทั้งปวงตราบนิรันดร์ และปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า ชาวภูเก็ตทุกคน จะตั้งมั่นเจริญรอยตามพระยุคลบาท จะสืบสานพระราชปณิธานที่จะรักษาบ้านเมืองให้เป็นแผ่นดินทอง จะมีความสงบ มีความรัก มีความสามัคคี และสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับบ้านเมือง ตลอดจน จะน้อมนำพระบรมราโชวาท และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้พระราชทานไว้มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตราบจนชีวิตจะหาไม่ พระองค์ จะสถิต อยู่ในใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า ตราบนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า นายโชคชัยเดชอมรทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต คณะข้าราชการ และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตทุกคน